สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาซื้อนักเตะนะแต่ผมซื้อไว้แล้วนะทุกคนนะ ผมซื้อตอนผมทำงานอยู่นะทุกคนนะแต่ผมซื้อไว้แล้วผมไม่ได้อัดคลิปไว้นะ ต้องขออภัยหลายๆนะ ตอนนี้เราซื้อไว้ละ190ล้านนะเราขายออกนะ แล้วก็เราเอามาซื้อตัวนี้ เราก็จะไปเอาไปใส่ไว้นะ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันเล่นไม่ดีนะทุกคนนะ ต้องยอมรับว่ามันเล่นไม่ดีนะพยายามเล่นแล้วนะ พยายามนะครับจนหมดปัญญานะ แต่ก็มาไม่ได้ที่แลกกัน โอ้ เพื่ออะไรอย่างกะว่าจะพูดเป็นเพลงซะหน่อย แต่ดันมั่วซะงั้นเป็นอะไรวะ เชือกวิเศษ เราก็จะมาเพิ่มแรงนะ เพิ่มแรงกิ้ง นี่แรงกุ้งแรงกิ้ง เราจะได้เม็ดไหน ก็อัพขึ้นไป เอ้ย ได้แค่เม็ดน้ำเงินละนี่ เสียดายฮะ เราต้องรออีก เราก็ต้องรออีกนะ เดี๋ยวเอากลับไปอันนั้นไว้ก่อนดีกว่า แต้มสกิน เอาสมดุลนะทุกคน ตัวนี้เอาสมดุล นี่เล่น LM ก็ได้ปะนั่นตำแหน่ง LM ก็เล่นได้ตัวนี้ อันนี้ในแผน 4-3-3 นะแต่แผนนี้โอ้ชอบแผนนี้มากนะทุกคนนะ ทุกคนลองไปเล่นดูนะ 3-4-3 เนี่ยเล่นดีมากเลยนะ ก็ว่าอยากจะคุยหรอกแต่มันเล่นดีอยู่ ทุกคนลองไปเล่นดู อันนี้จะเป็นพาร์ทสตาร์พาร์ทหรือเปล่าสตาร์พาร์ทนะเราจะมาถึงริวานโดก่อนนะ เราก็จะเติมเอานะ ก็ไม่ค่อยทำภารกิจเนาะ มันจะได้ยังไงล่ะนี่นะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะทำช่วงหลังๆนะ ช่วงหลังๆจะทำแล้วก็อัดคลิปให้พวกเราดูนะ เราก็ไปเล่นก่อนนะทุกคนนะ อยากเล่นว่ะ รู้สึกว่าแบบต้องการปะทะว่ะ อยากเบียดนะครับ มีภาคไหนที่มันกว่าสเปนไหมทุกคน มีภาษาไหนที่แบบพากย์มันกว่าพากย์สเปนไหม แนะนำมาได้เด้อ เผื่อแบบมีอะไรที่พากย์มันกว่านี้นะ
Entre dos grandes contendientes que quieren sorprender.
ดิชินไลท์
Contra Italia.
เซตนี้โอเคแล้วนะทุกคนนะ CM 343 เซตนี้ก็ใช้ได้แล้ว
Adama Traoré.
เล่นดี
Rice. Van Dijk con el balón.
เราค่อยๆเล่นไป เห็นบ่ เราก็ทะลุไป ปุ๊บ เห็นบ่
Aubameyang con ella.
ปุ๊บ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  ปั่นงามๆ โหม่งเข้าไปแบบนิ่มๆ เป็นไง โอ้โห โกไปดิครับ 1-0 1-0 นะครับ ทุกคนลองไปเอามาเล่นดู เกมรับเราก็ไม่ได้เล่นอะไรยากนะ
Italia la regala.
เราพยายามเนี่ย จับบอลให้ได้นะ เราก็ไม่เก่งหรอก แต่ว่าเราก็แบบ
Recibe compañía.
ฝึกไง ฝึกบ่อยๆ นะ นี่ โอบา ยิงไปอีก นี่ โอ้โห เข้าไปสิครับ โอบาก็เล่นดีนะทุกคน ยิงทุกนัดเลยนะ โอบาเมยังนี่
Puede evitar la anotación.
เอาออกซะงั้น
Bueno, la verdad que esta vez el arquero no tuvo la culpa de nada,
จบละ โอ้ย
O sea, el bloqueo fue bueno, pero el rebote quedó ahí para que otro jugador convirtiera el gol.
ว่าจะมาเล่นมันๆ เลย ไม่สนุกแล้วสิ
Y por ahora el marcador
ตายแล้ว ไม่สนุกแล้ว ทุกคน ไม่สนุกแล้ว
Pelota que queda en Robert Pires. Aubameyang.
จะออกไปเฮ็ดหยังวะ ทำไมไม่สู้วะ เออ
Mikel Merino.
ก็ไม่หนุกสิครับ
Va con ella Jorginho.
เอาด้านข้างมา สเตอร์ลิง
Ahí la lleva Jorginho.
จอร์จินโญ่
Tiene opción de pase.
เข้าในมา โอบาเมยอง สับไกลลูกนี้ โอ้โห
Han dejado pasar una posibilidad.
ไม่ผ่านกองหลัง
Ahora la pelota saldrá desde el fondo. Robert Pires. Captura el balón.
เก่งกับบอทนี่กูนี่ ไปแล้ว กะเทยแล่นมาแล้วครับ
Por ahí se
สเตอร์ลิง โอ้โห
Es una sensacional tapada.
กูละขินท่าแล่นจริงๆ
Portero ahora sin problemas.
สเตอร์ลิง
Esta fue mucho más fácil.
มันวิ่งแบบนี้จริงๆ นะทุกคนนะ ยกแขนแกแดแกแดอย่างงี้ โอ้ย ทำไมมันออกลาวๆ ลาวๆ ไทยๆ อย่างนี้
Con el silbato final, descanso.
นะ มันก็ ยกแขนแบบ ยกแขนกิดีเกเด โอ้ย กิดีกิเด มันก็ภาษาลาวเบิดล่ะ มันยกแขนอะเยาะอะเยาะอยู่นะทุกคนนะ
Sin distracciones, nos vamos metiendo ya al arranque
บ่มีประโยชน์อิหยังเลย
del segundo tiempo.
แท็กเกิลไปนะทุกคน ถ้าเราอยากแท็กเกิลนะ เรากดย้ำสองครั้งนะทุกคนนะ
Franck Ribéry.
นี่ ริเบรีเต็มคอ โอ้โห เก่งกับบอทจริงๆ เจ้าพ่อคุณ ว่าจะเล่นมันๆ ก็ได้เล่นกับบอทซะงั้นเนาะ
La diferencia
ก็สิอ่อนแอโพดดอก สิออกไปเฮ็ดหยังวะ น่าสิแบบอยู่ต่อ สู้ต่อไปอะไรประมาณนี้
Rice.
ชินไลส์
Ahí se abre paso, a ver qué hace.
ยิง ยิงบ่เข้าก็ไปหาหมอแล้วโอบา ผ่าขาใหม่ โล่ง
Goles le están clavando la diferencia.
จงโปร่งไป
Esto me parece como para que el otro equipo apague la luz y se vaya, ¿no?
เล่นไป พูดไปด้วยนะ มันไม่มันแล้วแหละทุกคนนะ ตอนนี้มันรู้สึก
Adama Traoré.
ฟิว พอมันออก มันออกเฮ็ดหยังบ่จัก
Pelota para Traoré.
บ่ว่าแต่เขาหรอกว่า เฮาหัวร้อนเฮาก็ออกพุ้นดิ
Mikel Merino.
ทำเล่นๆ ทำหัวๆ ไป ไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากนะ โอ้ย ย้อนตัวกูว่า แล่นไปเตะเอาอยู่มือเด้อบาดนี้
Esto es claramente un offside.
ล้ำหน้าเห็นไหม ทุกคนลองไปซื้อมาเล่นดู มันเล่นดีอยู่นะ ที่เราซื้อบ่อยๆ นี่บ่แม่นหยังเด้ พยายามหาตัวที่มันเล่นแบบเข้ากันไง พยายามแบบหาตัวที่มันเล่นได้ เล่นเข้ากัน สามารถที่จะแบบไปนำกันได้หั้นนะ บ่แม่นแล่นไผแล่นมัน
Cuarto de hora de partido.
เฮ้ย ได้บอลปุ๊บ แม่งแล่นคนละทิศทางเลย อะไรประมาณนี้
Mikel Merino.
แล้วทำไมต้องพูดไทยๆ ลาวๆ ด้วยนี่ จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจพูดไทยๆ ลาวๆ นะทุกคนนะ มันเป็นธรรมชาติของมันแล้วนะ เราก็จะพูดไทยนั่นแหละ เพื่อที่ให้คนดูมันรู้เรื่องนะ สรุปก็คือ แฮ่งเว้าแฮ่งมุ่น พูดไทยไม่ค่อยชัดเนี่ย ไม่ใช่ไม่ค่อยชัดหรอก มันบ่ฮู้จักว่ามัน คำไหนมันพูดยังไงอะแหม อย่างเช่น
Hay que tener en cuenta, Fernando,
พูดแบบอีสานไปใช่ไหม แล้วก็แบบพูดไทย มันก็จะเป็นแบบว่า
Realmente hoy el resultado no se les
พยายามพูดไทยเนาะ มันก็จะ เอาแล้วครับ พอเราพูดไทยไปนานแล้ว ออกลาวแล้ว เห็นไหม มันก็จะประมาณนี้ พูดไปพูดมาแล้วมันก็จะออกลาวไปเลย ไอ้เราก็อยากจะพูดไทยนั่นแหละครับ พยายามพูดแล้วนะ พยายามพูดแล้วนะ พยายามพูดให้ทุกคนเข้าใจนะทุกคน ทุกคนเข้าใจไหม ลองคอมเมนต์มานะว่าฟังที่เราพูดนี่เข้าใจไหมนะ คอมเมนต์มาเด้อ พอให้ได้ฮู้แหน่ว่าสรุปที่เบิ่งอยู่นี่มันรู้เรื่องบ่ซั่นเด้
Es un placer recibirles en esta transmisión con un buen tiempo.
ก็สิรู้เรื่องอยู่นั่นแหละ แต่บางคนเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องไง ว่าเรามันพูดอะไรก็ไม่รู้
Seremos testigos de un gran partido de fútbol entre
ตานี้ต้องตึงแน่นอนเลยนี่
este programa.
โอ้โห เพราะว่าจะตึงเน็ตกะช้าซะงั้น
Bueno, la verdad
ตานี้ต้องตึงละ
poderlos
อีสานเต็มคาราเบลแล้วครับ
en estos eventos deportivos de primer nivel.
เฮ้ย นี่ ตัวใดวะ เอ้ย เอ้ย สวย อุ้ย เอาเนี่ย โอ้โห เซฟได้ นี่ บอกเลยว่าปีเตอร์เช็คอันดับ 1 ครับ
Diciendo presente, dejando en claro
ไปซื้อมาเล่นเบิ่งเด้อ เหนียวแท้เด้นี่ เหนียวกว่านี้ก็ข้าวเหนียวติดมือแล้วครับ
Se ha acabado la presión, ahí la tiene.
เออ
Marc Guéhi.
เข้ากลางมา เมริโน่
Declan Rice lo tiene.
เฮ้ย โอ้ บ่ได้วะ โอ้ เดแคลนไรซ์ส่งงามเลยเมื่อกี้นี่
Mbappé recibe.
เอ็มบัปเป้
Con Foden.
มาที่โฟเดน โฟเดน โฟเดนมาที่ โอ้โห หลุดไปแล้ว นี่ หลุดอยู่ไสดอก
Aubameyang.
โอบาเมยอง เนี่ย ส่งพลาดอีกแล้ว
Mbappé.
บ่ได้ดอกครับ มันบ่ง่ายปานนั้น เออ นี่นะ มันยังตึงๆ มันยังมันๆ ไง
Adama Traoré. Mikel Merino.
มิเกล เมริโน
Aubameyang.
เมริโน น้อยเดียว
Gvardiol. Çalhanoğlu.
ชาลากู เฮ้ย อุ้ย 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 ฟาวล์แล้วเนาะ แน่ หลุดแล้วเพิ่นนี่
Ahí les queda el número 5.
ประมาทเขา อัดเอาเด้ล่ะ พุ้นนี่
Franck Ribéry.
คู่ๆ นี่ เอาลงคู่ไว้ก่อน ยังงูนี่ เฮาอยู่ฟอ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  อี
Hacen bien moviendo la pelota de un lado a otro.
มา อุ้ย
Estaba pidiendo por apoyo, ahí los tiene.
เปิดในมาลูกนี้
Pudo cortar la jugada.
ไม่ผ่าน เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ว่าไง โอ้โห
Con este silbato nos vamos con ellos al descanso.
เกือบไปแล้วนะ ได้อยู่ นี่แหละมันยังตึง มันยังมัน
Arrancamos la segunda parte con la afición regresando a la emoción.
เดแคลนไรซ์ ดีแคลน ไรซ์ ฮู้จักอยู่ตัวเดียวล่ะ
Mikel Merino.
อยากเว้าชื่ออยู่เด้ แต่ว่าจำบ่ได้
Pelota para Traoré. Puede llegar tranquilidad con esta recuperación de balón. Oportunos
เป็นหยังมันคือของขาของแข้งก็ล่ะหือ สวย
Ahora es del Arsenal.
มาที่สเตอร์ลิง
Aubameyang.
โอบาเมยอง นี่ตัวนี้จำได้ชัดเจน โอบาเมยองเปิดเข้ามา บ่ผ่านกองหลัง
Intervención levantando el balón.
ได้อยู่ครับ
Jorginho.
สเตอร์ลิง
Se quiere meter en el último tercio el Arsenal.
ปั่น อุ้ย
Gran movimiento
ทำไมพลิกตัวช้าจังเลย
Sin problemas para el arquero.
Caminando llegó esa pelota.
Phil Foden. Bernardo Silva.
เอ็มบัปเป้ สิตอกว่าซั่นเถาะ บ่ได้ดอกครับ
Guéhi. Pelota para Traoré.
เอ้ย
Ha recuperado
ทำไมเปิดอย่างนั้น เสียดายดิ
Bernardo Silva.
เกมมันนาง
Se viene Walker. Bernardo Silva. Hakan Çalhanoğlu. Quedan 15 minutos en este partido.
โอ้โห หลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะ
Çalhanoğlu.
จารังกู
Rodri con el balón. Bernardo Silva.
เบอร์นาร์โด ซิลวา
Roba en campo contrario, está
เบอร์นาร์โด ซิลวา บ่ได้ดอก โอ้โห โฟเดน นาทีที่ 81 ซะด้วย
Arriba nomás.
โฟเดนนี่ โฟเดน
Definitivo, la verdad.
ทำไมต้องมายิงด้วย
Esta final está
มันยิงออกข้างบ่ได้บ่ คุณนี่เพิ่นบ่กดพร้อมอะ เพิ่นยิงเข้า
Oh, vamos a verlo de vuelta, Fernando. Una definición espectacular, ¿eh?
เคยเป็นบ่ เคยเป็นบ่ แบบคนยิงเข้าปุ๊บแล้วก็แช่ไว้อะ บ่ยอมกด แบบนี้แหละมันแจ๋ว
Mikel Merino.
มันยั่วมากๆ เลย มันยั่วมากๆ เลย โอ้โห น้อยเดียว
Ya solo 3 minutos le está quedando al partido.
เบอร์นาร์โด ซิลวา
Ha llegado bien al juego del contrario.
โอ้โห เบิดเวลา โอ้ กรรมการบ่ต่อเวลาเลย โอ้ มันน่าหงุดหงิด
El Arsenal de superar a su rival.
Bueno, perdés.
บ่เป็นหยัง
Y en el último minuto del partido desilusiona a cualquiera, pero las distracciones se pagan y este equipo salió perdiendo.
เขาเข้าใจ ไอ้ยะ ไอ้ยะ แผนหน้านะทุกคนนะ แผนหน้านะ เราจะซื้อนักเตะ เอ้า มันเป็นจั่งใดก็ว่า มันคืออยู่แต่ตัวเก่าแท้ แผนหน้าเราจะซื้อนักเตะอาร์เซนอล ที่เราคิดว่าเราจะซื้อได้ก็มีกาเบรียล มากัลเญสนะ ตัวนี้นะ กับโอเดการ์ดนะ สองตัวนี้ที่เราจะซื้อนะ ที่เราว่าเราจะเติมไงทุกคนนะ น่าจะเป็นสองตัวนี้นะ มากัลเญสกับโอเดการ์ดนะ ซื้อแน่นอนนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราจะใส่อันไหนเราคุ้มเราก็ใส่เลยนะทุกคนนะ แล้วคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ